สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ วันนี้พูดคุยกันในเรื่อง ประธานอสมยังไม่หมดวาระ แต่มีอสมในหมู่บ้านอยากเปลี่ยนประธานอสม ประเด็นมันอยู่ตรงที่ สามารถทำได้ไหมประเด็นที่ 1 มันต้องไปดูก่อนว่าทำได้หรือไม่ได้ ถ้าอยากเปลี่ยนอสมนะครับ ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่2เนี่ยถ้าทำได้จะทำยังไง เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ สาเหตุที่ทำคลิปเรื่องนี้ออกมาพูดคุยกับพี่น้องอสมวันนี้ก็เพราะว่า มีพี่น้องอสมคอมเมนต์มาถามว่าอสมเนี่ยมีวาระกี่ปี ประเด็นที่ 1 คลิปเมื่อวานนี้เราก็ทำมาให้ดูแล้วว่าอสมมีวาระ4ปี แล้วก็เพิ่งเลือกประธานอสมไปช่วงต้นปีพ.ศ. 2567 นี้เองนะครับ ขณะนี้ปี 2568 อสมที่เป็นประธานอยู่ทุกระดับยังไม่หมดวาระนะครับ ประธานอสมเนี่ยเขาจะเรียกชื่อว่าประธานชมรมอสมระดับหมู่บ้าน ประธานชมรมอสมระดับตำบล ประธานชมรมอสมระดับอำเภอ ประธานชมรมอสมระดับจังหวัด ประธานชมรมอสมระดับภาค ประธานชมรมอสม ระดับประเทศ นี่ เพิ่งคัดเลือกกันไป มีการเลือกตั้งกัน หรือว่ามีการคัดเลือกตามกระบวนการตามระเบียบไปเมื่อต้นปี 2567 นี่เองนะครับ ขณะนี้ปี 2568 ก็ยังไม่หมดวาระ นะครับ นี่ก็ตอบพี่น้องไปแล้ว มีคนถามมาว่าอสมจะหมดวาระเมื่อไร มีวาระกี่ปีก็ตอบไปนะครับ 4 ปีจะหมดวาระนี่ก็นับไปครับเพิ่งเลือกตั้งไป เพิ่งคัดเลือกไปปี 2567 บวกเข้าไปอีก 4 ปี จึงจะหมดวาระก็ปี 71 หรือเปล่านะ ทีนี้พอเราทำคลิปให้ดูแล้วก็มีพี่น้องคอมเมนต์มาอีกว่า ในกรณีนี่ มีอสมเป็นประธานอยู่นี่แหละ แต่ว่าประธานยังไม่หมดวาระ แต่อยากเปลี่ยนประธานอสมมันทำได้ไหม มันจะทำยังไงมีพี่น้องคอมเมนต์มาถาม เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนประธานอสมนะครับ อันนี้ตอบตามหลักเกณฑ์อย่างเป็นกลางๆนะครับ คือถ้ามีการอยากเปลี่ยนประธานอสมมันต้องมีอะไรสักอย่างในหมู่บ้านแห่งนั้น เกี่ยวข้องกับ ทีมงานอสม เกี่ยวข้องกับประธานอสมอาจจะไม่ถูกกันกับทีมงาน หรือมีข้อขัดแย้งอะไรกันก็แล้วแต่ มันต้องมีอะไรมากๆกว่านั้น มีลึกๆ เราก็ไม่สามารถที่จะไปตอบได้ทุกกรณี เราจะตอบเป็นกลางๆไปก่อนว่า ในการเปลี่ยนประธานอสมโดยปกติแล้วเขาจะไม่เปลี่ยนประธานอสมนะครับ ประธานอสมเนี่ยจะเป็นไปจนครบวาระแล้วมีการเลือกใหม่ ถ้าไม่ชอบประธานคนเดิมก็เลือกคนใหม่ อะไรประมาณนี้ อันนี้หมายถึงปกตินะครับ เหตุการณ์ปกติก็คือประธานก็ทำงานตามปกติ ไม่ได้ทำผิด ตามระเบียบ ของอสม.ก็ถ้าประธานไม่ได้ทำผิดอะไรนี่เขาเรียกว่าปกติ ทุกคนเป็นอสม.ไม่ได้ทำผิดอะไรปกติประธานก็ไม่ได้ทำผิดก็ทำงานตามปกติอันนี้เขาเรียกว่าปกติในกรณีที่ปกติเขาจะไม่เปลี่ยนประธานอสม.กันนะครับอันนี้ตามหลักเกณฑ์เลยนะครับ ก็จะเป็นจนครบวาระพอครบวาระก็เลือกใหม่นะ ไม่ชอบคนเดิมก็เลือกคนใหม่ถ้าชอบคนเดิมก็เลือกคนเก่าเป็นต่อก็ได้อะไรประมาณนี้ นะฮะ ทีนี้ตอบแล้วนะครับว่ามันจะมีเหตุการณ์ปกติกับไม่ปกติ ปกตินี่คือต่างคนต่างทำงานทำงานดีด้วยกันต่างคนไม่ทำผิดระเบียบ ตอนนี้อย่าลืมนะครับว่าอสม.นี่วันนี้เลย16พฤศจิกายน2568นี่อสม.เวลาปฏิบัติงานนี่ยังปฏิบัติงานตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพ.ศ. 2544 คือตอนนี้ยังไม่มีกฎหมายอสม.นะระเบียบต่างๆยังยึดระเบียบอสม.พ.ศ. 2544 อยู่ ส่วนกฎหมายอสม.กำลังออกกฎหมายอยู่ในสภาไม่รู้ว่าจะออกสำเร็จหรือเปล่ายังไม่ทราบ รัฐบาลจะยุบสภาหรือเปล่า ก่อนกฎหมายออกสำเร็จก็ยังไม่ทราบถ้ารัฐบาลยุบสภาก่อนกฎหมายอสม.ในสภาเนี่ย ประกาศใช้ กฎหมายที่กำลังอยู่ในสภา ถ้าหากว่ามีการยุบสภาก่อนกฎหมายประกาศใช้นี่กฎหมายก็ตกไปนะครับเรื่องของกฎหมายแต่ขณะนี้นี่ ยังไม่มีกฎหมายพอยังไม่มีกฎหมายเนี่ยระเบียบการดำเนินงานต่างๆของอสม.นี่ยัง อาศัยระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพ.ศ. 2554 อยู่นะครับเพราะนั้นทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบเดิมอสม.ประธานอสม.จะเปลี่ยนกลางคันเปลี่ยนไม่ได้ ถ้า เขาไม่ได้ทำความผิดอะไรประธานไม่ได้ทำความผิดตามระเบียบไม่มีไปดูแล้วไม่ได้มีความผิดตามระเบียบอสม.ทุกคนก็ไม่ได้มีความผิดตามระเบียบใครอยากจะเปลี่ยนก็ไม่สมควรที่จะเปลี่ยนเพราะทุกอย่างก็ปกติอยู่เอาเหตุการณ์ที่หนึ่งถ้าเหตุการณ์ปกติเปลี่ยนประธานอสม.ทำไม่ได้ ก็ต้องรอจนกว่าจะ หมดวาระ ซึ่งช่วงใกล้จะหมดวาระก็จะมีหนังสือแจ้งจากกระทรวงไปยังทุกกระทรวงสาธารณสุขไปยังทุกจังหวัดให้ดำเนินการคัดเลือกประธานอสม.มาตั้งแต่ระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดจนถึงระดับภาคจนถึงระดับประเทศให้แล้วเสร็จภายในเดือนเท่าไหร่เดือนไหนก็ว่ากันไปจะมีหนังสือแจ้งมาจากกระทรวงนะครับพอตอนใกล้จะหมดวาระนี่ ทุกจังหวัดก็จะต้องดำเนินการคัดเลือกประธานอสม.มาตั้งแต่ระดับ หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดจนได้ระดับภาคระดับประเทศให้แล้วเสร็จตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดต่อไประเบียบมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้ ในกรณีที่ไม่มีใครทำผิดประธานไม่ได้ทำผิดลูกทีมอสม.ไม่มีใครทำผิดจะไปเปลี่ยนประธานอสม.มันไม่มีเหตุผลที่จะไปเปลี่ยน ประเด็นนี้เปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องเป็นอสม.เป็นประธานกันต่อไปจนหมดวาระถ้าไม่ชอบกันก็เลือกคนใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็เลือกคนเก่าประเด็นนี้เข้าใจนะครับ ทีนี้อีกประเด็นเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ทำยังไง เปลี่ยนได้ก็เพราะว่าถ้าประธานไปทำความผิดตามระเบียบ ก็ต้องไปกางระเบียบดู ระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขนี่พ.ศ. 2554 นี่ สิ่งไหนที่อสม.ทำผิดถือว่าเป็นการผิดระเบียบถ้าประธานไปทำผิดระเบียบ คนที่เป็นลูกทีมก็สามารถ ประชุมได้ ประชุมร่วมกันแล้วก็เวลามาประชุมรพสตเจ้าหน้าที่รพสตเขาก็ดูอยู่เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานด้านอสมเขาก็ร่วมประชุมกับอสมผอ.รพสตก็มาชี้แจงงานอสมเดือนนี้มีอะไรยังไง ก็มีวาระที่อสมจะเสนอว่าเรื่องอื่นๆขอเปลี่ยนประธานอสมก็บอกเหตุผลอภิปรายกันไปเสร็จแล้วก็โหวตได้ พอโหวตเสร็จสับ ประธานคนเก่าออกประธานคนใหม่ ก็ได้แล้วโหวตกันเสร็จสับ เจ้าที่สาธารณสุขเขาก็จะทำเรื่องแจ้งเปลี่ยนชื่อประธานไปยังสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ไปพิมพ์ลงในระบบเว็บไซต์ของ ข้อมูลอสม.อสม.ก็จะทราบกันทั้งประเทศว่าใครเปลี่ยนหมู่บ้านไหนเปลี่ยนหมู่ได้คนใหม่อะไรยังไงเพราะมันมีกระบวนการที่จะเปลี่ยนได้ถ้าประธานทำผิด นะครับ ทีนี้การทำผิดนี่ระเบียบอสมเนี่ยมันมี ทำผิดนี่ถึงขั้นกับออกจากอสมเลยก็มีนะครับ แต่ถ้าทำผิด ไม่ถึงขั้นกับออกไม่ถึงขั้นกับการออกจากอสมเนี่ย ก็จะแค่เลิกเป็นประธานอสมถ้าหมู่คณะเขาไม่พอใจ หมู่คณะนี่ต้องไปดูระเบียบให้แม่นนะครับหมู่คณะอสมนี่ว่าถ้าประธานทำผิดระเบียบจริงๆนี่ จึงไม่สมควรเป็นประธานนี่ มันจึงมีเหตุผลที่จะไป ให้ประธานเขาเลิกและประชุมกันขึ้นและแจ้ง หมอรพสตกันไปนะครับแต่ถ้าประธานเขาไม่ได้ทำผิดระเบียบอะไรนี่ ไปให้เขาออก เลิกเป็นประธานมันก็กลั่นแกล้งกันนะมันถือว่าเป็นการกลั่นแกล้งกันมันก็ทำไม่ได้ จะทำได้ก็ต่อเมื่อมีหลักฐานมีพยานเด่นชัดว่าประธานทำผิดระเบียบแน่ๆ ไม่สมควรจะเป็นประธานก็ประชุมชี้แจงกัน แล้วก็แจ้งเรื่องให้ผลการประชุม ของคณะอสมหมู่บ้านนั้น หรือรพสตแห่งนั้นประชุมกันเสร็จสับทราบแล้วว่าคนนี้ออกเอาคนใหม่แทนแล้วก็ แจ้ง ถ้าคนนี้ออกบางทีเจ้าที่รพสตเขาออกก็อาจจะมีกระบวนการให้คัดเลือกให้เลือกตั้งตามระเบียบอีก อาจจะให้ออกไว้ก่อนก็ได้แต่วิธีการคัดเลือกอาจจะมีทำไปตามระเบียบ ของชมรมอสมแห่งประเทศไทยที่มีวิธีการคัดเลือกยังไงลงคะแนนกันยังไงประกาศผลยังไงแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะแจ้งอสมคนใหม่ไปยังอำเภอจังหวัดเพื่อเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่อไปนะครับ คือทำให้ออกมันต้องมีสมเหตุสมผลคือประธานเขาทำผิดนะครับ ทำผิดมันมีขั้นผิดแค่ เลิกเป็นประธานอสม หรือแม้กระทั่งทำผิดออกจากอสมไปเลยถ้ามีการผิดระเบียบมันมีออกจากอสมไปเลยนอกจากจะออกจากการเป็นอสมแล้วประธานอสมก็ต้องว่างลงตามเขาเรียกว่าตามระเบียบ ก็ต้องมีการคัดเลือกอสมมาเป็นประธานกันใหม่มันก็มีถ้าเขาทำผิดมันจึงจะออกได้นะครับถ้าเขาไม่ทำผิดมันก็ออกไม่ได้ ทีนี้ มันก็มีเรื่องราวการร้องเรียนกันประจำ เกี่ยวกับประธานอสมกับลูกทีมนี่แหละ ก็มีลูกทีมนี่ ที่อาจจะ ไม่ถูกอกถูกใจประธานไม่ทราบว่าประธานทำผิดหรือไม่ผิดอันนี้ก็ไม่ทราบแต่ ลูกทีมอาจจะมีข้อมูลก็ได้ ว่าประธานมีความผิดระเบียบ ไปอ่านระเบียบดูแล้วมันผิดข้อนั้นข้อนี้ก็ว่ากันไปเสร็จแล้ว ประธานมีพฤติกรรมทำผิดระเบียบอะไรทำนองนี้ก็มีหลายหมู่บ้านนะครับที่ผ่านมานี่ ลูกทีมเนี่ยไปร้องเรียนประธานแต่ไม่ได้ร้องเรียนที่รพสตนะไปร้องเรียนที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเลยอะไรประมาณนี้ ก็ มีหลาย หมู่บ้านเหมือนกันที่ทำแบบนี้ในช่วงที่ผ่านมานะครับ บางหมู่บ้านก็อสมก็ไปร้องเรียนต่อสำนักงานสาธารณสุขอำเภอว่าประธานประพฤติตัวไม่เหมาะสมสมควรเปลี่ยนประธาน ทีนี้การที่มีลูกทีมอสมในหมู่บ้านนั้นไปร้องเรียนอาจจะไปร้องเรียนที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบ้างหรือไปร้องเรียนที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้าง พอไปร้องเรียนปั๊บนี่มันไม่ได้หมายความว่าประธานเขาจะออกนะ เขาจะต้องได้รับความยุติธรรมจากกระบวนการด้วยเมื่อมีการร้องเรียนไปสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ก็จะมีการแต่งตั้ง คณะกรรมการออกมาสอบถามข้อเท็จจริงบางทีนี่ถ้าไปร้องเรียนที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสำนักงานสาธารณสุขอำเภอก็จะต้องแจ้งไปจังหวัดเพื่อให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแต่งตั้งคณะกรรมการ ออกมา หาข้อเท็จจริงตามข้อร้องเรียนว่าจริงไหมนะครับ หรือแม้กระทั่งอสมไปร้องเรียนที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ก่อนที่เขาจะพิจารณาว่าประธานอสมจะออก หรือจะเป็นต่อ หรือจะออกจากอสมไปเลย เพราะมีความผิดอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะต้องให้ความเป็นธรรมโดยการแต่งตั้งคณะกรรมการมา สอบข้อเท็จจริงก่อน นะครับ ถ้าสมมติว่า มีการแต่งตั้งคณะกรรมการมาสอบข้อเท็จจริงแล้วและรายงานผลการสอบข้อเท็จจริง ให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดทราบแล้ว นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็จะมีคำสั่งเองว่า ให้ใครออกไม่ให้ใครออกถ้าปรากฏว่ามาสอบสวนแล้วไม่มีความผิดเลยตามที่ลูกทีมอสมไปร้องเรียนนี่นะประธานก็ไม่ได้ออกนะครับ ถ้าไม่มีความผิดแต่ถ้ามาสอบ ตั้งกรรมการมาสอบข้อเท็จจริงแล้วปรากฏว่ามีความผิดระเบียบผิดตามระเบียบจริงๆตามที่ลูกทีมอสมร้องอันนั้นประธานอสมก็อาจจะถึงกับออกจากอสม พอออกจากอสมปั๊บประธานอสมก็ว่างลง พอประธานอสมว่างลงนะครับก็จะมีการคัดเลือกอสมใหม่ตามระเบียบ ก็จะมีการคัดเลือกอสมคนใหม่แทนตามระเบียบ กระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพ.ศ. 2554 ต่อไปและตามระเบียบของชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำประเทศไทยเหมือนกันนะครับ สรุปแล้วประธานอสมยังไม่หมดวาระแต่มีอสมในหมู่บ้านอยากเปลี่ยนประธานอสมทำได้ไหมทำยังไง ก็ตามที่กล่าวมานี้ครับมันมีทั้งทำได้กับทำไม่ได้ ทำไม่ได้ก็ต่อเมื่อประธานเขายังทำงานตามระเบียบ รักษาระเบียบดีไม่ได้ทำผิดระเบียบมันก็ทำไม่ได้ ทำยังไงก็ไม่ได้ประธานเขาก็เป็นต่อแต่ถ้าเขาทำผิด ก็ สามารถทำได้ ทำให้เขาออกได้ แต่ว่าก่อนที่เขาจะออกเขาจะต้องได้รับความเป็นธรรมจากการมีคณะกรรมการมาสอบสวนข้อเท็จจริงที่ตั้งมาจากจังหวัด ถ้าสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วปรากฏว่าทำผิดระเบียบอะไรประมาณนั้นก็ออกได้ แต่ถ้าสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วไม่ทำผิดระเบียบเลย ก็เป็นประธานต่อไปจนกว่าจะหมดวาระ ชอบหน้าไม่ชอบหน้ากันก็เลือกเอาใหม่ใน ครั้งหน้าสมัยหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่มาพูดมาคุยกับพี่น้องอสมค่ำคืนวันนี้ 16 พฤศจิกายน 2568 ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ